ในวันนี้ได้มีการประชุมแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เกี่ยวเรื่องของการเตรียมทีมในปีหน้าเรื่องการกฎระเบียบต่างๆที่ออกมาแล้วก็เรื่องการ ว่าเราจะมีการเตรียมตัว แล้วก็ กับฤดูกาลหน้ายังไงแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียกมาพูดคุยเรื่องของแนวทางการทำทีม การการเพิ่มเงินเดือนให้กับนักเตะ การฝึกซ้อมที่เราจะต้องเรียกนัดรวมพลกันยังไง ครับประมาณนั้น
ได้กำหนดวันซ้อมที่จะเริ่มกลับมาซ้อมไว้เมื่อไหร่
ก็จริงๆแล้วเราก็กำหนดวันซ้อมไว้เมื่อวันวันที่สิบครับไม่ได้เมื่อวันที่สิบเลยกำหนดวันที่สิบเนี่ยวันที่สิบวันคือวันพุธที่สิบคืออาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะเริ่มการฝึกซ้อมเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้มีการเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วเราก็จะมีแมตช์อาจจะมีแมตช์อุ่นเครื่องกับเยาวชนสิบเก้าปีทีมชาติไทย ซึ่งเรากำลังทำการติดต่อกันอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูตามสภาพ ภูมิอากาศด้วยว่ามัน จะเหมาะจะควรไหมครับ
แสดงว่าในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนี้เองทีมเราจะมีการฝึกซ้อมกันตลอดช่วงที่ปิดฤดูกาลเลยใช่ไหม
ครับจริงๆแล้วเราก็มีการเตรียมทีมกันไปตลอดเพียงแต่ว่าเราเน้นความเข้มข้นก็ เราเน้นความเข้มข้นประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฝึกซ้อมเราจะเน้นเมื่ออาทิตย์นึงก็ สองถึงสาม วันเพราะนี้ให้นักกีฬาเรามีการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นเราหยุดไปนานแล้วทำให้นักกีฬาเรา มันกลับมาช้าเราเห็นว่า มันมันไม่มันมันมันอาจจะแย่แล้วอาจจะใช้เวลาในการเตรียมทีมในช่วง pre-season นานทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็เราก็ให้เงินเดือนกับนักเตะ มันทำให้เขาเออ เรายังให้เงินเดือนนักเตะอยู่นักเตะก็ต้องทำการฝึกซ้อมครับ
ครับในเรื่องของนักเตะย้ายเข้าย้ายออกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราก็ได้บอกพูดไปในที่ประชุมเมื่อกี้ว่านโยบายว่ากับว่าใครจะมีการ การย้ายไปไหนหรือการอย่างเงี้ยก็ทำให้ทำเรื่องติดต่อเข้ามาทำบัญชีย้ายทำขึ้นบัญชีย้ายมาเลยติดต่อกับมาที่เราแล้วเราจะให้ผู้บริหารของสโมสรได้ทำการพิจารณา นะตรงนี้เราก็ไม่ได้ปล่อย เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยคือเด็กถ้ามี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 หนทางที่ดีกว่าก็ต้องมาพูดคุยกันว่าเราจะต้องทำยังไงกันในเรื่องของการย้ายค่ายย้ายสังกัดครับ